10 บาทอักษรแดงนะครับเพื่อนๆแบงค์10 บาทนะครับอักษรแดงแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันแบบช้าๆชัดๆนะครับแบบนี้นะครับ120 ปีกระทรวงการคลังแบบนี้เขาเรียกว่าแบงค์10 บาท อักษรแดงไม่ว่าจะเป็นใบละ 50 หรือยกแหนบ 3,900 นะครับตอนนี้เพื่อนๆก็สั่งกันมานะครับ50 ออเดอร์ของวันนี้เลยนะครับพร้อมจะส่งนะครับเพื่อนๆว่าทำไมสั่งยากจังนะครับสั่งง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆสั่งง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแต่เพื่อนๆอ่ะใส่เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่มานะครับใต้คลิปคอมเมนต์หรือทักแชทกันเข้ามานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆให้เบอร์โทรแต่ไม่ให้ที่อยู่ติก็ส่งไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดให้เป็นที่อยู่ไม่ให้เบอร์โทรนะครับขนส่งเขาก็ไม่รับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับหรือทักแชทกันเข้ามานะครับเพิ่มเพื่อนนะครับกดติดตามนะครับใบละ50 บาทนะครับแหนบละ 3,900 นะครับของแท้นะครับผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับ50 กล่องนะครับนี่นะครับ2 4 6 8 10นะครับ5แถวก็คือ50 กล่องนะครับพร้อมจัดส่งแล้วครับ